เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนค่ะสำหรับซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของประเทศไทยอย่างคุณอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อค่ะ และเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าทางด้านคุณอั้ม พัชราภานะคะ จะรับงานละครเพียงแค่ปีละหนึ่งเรื่องเท่านั้นค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะรับละครแค่ปีละเรื่องค่ะ แต่กระแสความแรงและความนิยมของคุณอั้ม พัชราภานะคะก็ยังไม่ขาดหายไป แถมยังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะและถึงแม้ค่ะว่าทางด้านคุณอั้ม พัชราภานะคะจะเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของประเทศค่ะ แต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับสามารถเข้าถึงได้ง่าย รวมถึงค่ะทางด้านคุณอั้ม พัชราภานะคะก็มีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น จนทำเอาหลายๆคนนั้นยกให้เป็น number one ในดวงใจเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ล่าสุดค่ะทำเอาแฟนคลับหลายคนนั้นถึงกับเดือดเมื่อทางด้านเพจคุณหญิงกอบโกยค่ะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความในทำนองที่ว่าคุณอั้ม พัชราภานั้นไม่พอใจที่โดนเรียกว่าแม่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่า วงในเผยอั้มไม่พอใจนัทนิสาเรียกแม่กลางงาน ซึ่งงานนี้ค่ะทางด้านเพจแฟนคลับของคุณอั้ม พัชราภานะคะอย่างเพจอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ อั้ม พัชราภาแฟนคลับ โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพระหว่างคุณอั้ม พัชราภาค่ะ แล้วก็คุณนัท นิสามณีที่ได้ยืนทักทายกันในงานที่เป็นข่าวเนี้ยค่ะ พร้อมกับได้มีการระบุข้อความตอบกลับแบบแซ่บๆค่ะว่า วงในวงไหนเอ่ย ไม่จริงเลยค่ะ พี่อั้มไม่เคยบอกใครว่าห้ามเรียกแม่ ถ้าสังเกตมาตลอดหลายปีไม่ว่าจะเพื่อน นักข่าว ทีมงาน แฟนคลับ หรือใครก็แล้วแต่ มักจะเรียกแม่อั้มมาแต่ไหนแต่ไร บางครั้งยังแทนเองว่าแม่อยู่เลย และเขาไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ แม่ในที่นี้ความหมายในเชิงนับถือยกย่อง ไม่ได้หมายถึงแม่หรือมารดาจริงๆ แต่หมายถึงบุคคลที่เป็นที่สุด ตัวท็อป สวยหรือเก่ง ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนก็ไม่ควรลงปั่นข่าวเองให้คนมาคอมเมนต์สนุกปากแบบนี้นะคะ ในคลิปก็ทักทายคุยกันปกติค่ะ